เปิดคลิปกับเปิดซ่าค่ะวะ
ดึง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 
จะซ่าให้ได้ สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อมื้อนี้มาพบกับสองสาวตีบสาวอาทีมงานอินดี้คือเก่าเนาะพี่น้องมื้อนี้เฮาสิไปหาหน่อไม้พี่น้องไปป่าแหละเฮ็ดหยังก็เอาเนาะไปหาหน่อไม้หาเห็ดหาหอย
ไปใส่ แอน หอดยามให้ยามหน้าเลยพี่น้องเนี่ยไทยหน้าเห็ดตะกาเลยเนาะ
เฮาไปกันกับแม่สาวตีบแล้วก็สาวตีบเนาะพี่น้องแล้วก็มันสวยแน่นะพี่น้องจักสิได้จักบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาค่าเฮ็ดกิน
ปะ โหอีเมไปหอดพุ่นเด้ ไก่เฮ็ดหน้าเฮ็ดไทยเด้อพี่น้องเอ้ย จะหน่อยเกิด ดำหน้าเด้อีเมลาวตะกาสองตาผู้ เหยียบแปดแสนอะโป
ที่เบิ่งมาตีบเสือ
หน้าสติพี่น้องปีนี้
พวกกูมีแต่ใส่
ปีนี้เฮ็ดกับอีแม่กับอีพ่อคือเก่าเนาะ เลยอ้ายก็ไปหาเงินอยู่
อ้าวแล้วเอาตะกร้าสองตาหัว
อยู่ไทยเบิด อือ
ใช่ป่ะตาเดียว
จักละตัว <laughs> ละตัวกู ไปเหลือกับว่าอันแต่ว่าเสียจังตะกะอะ สิมาว่าอุอยากเฮ็ดได้ตากะว่านี่ มาพี่น้องมาหอดป่าเลยพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ออกล่าหาเห็ด
หาเฮ็ดจะสิได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย
เห็ดเผิงเนาะมันสิมีอหย่าง เห็ดปวกออกเห็ดเผิงก็ต้องออกแล้วเนาะ มันหอดป่าหน่อยค่ะ เอาเฮ้อเตอตีแล้วมะ
พี่น้องขามน้ำคือเก่า
ไป
ป่าบ้านเฮา
อ้าวมันใส่เกิด
บ่ ใส่ก็ไว้กระตา
ใส่ไว้สถานที่นี่ฮะเลย
บ้านเฮาเฮาต้องไปเวลาไปหาหน่อไม้เฮาต้องขามน้ำเนาะพี่น้อง เด็กคุณหนูเด็กคุณหนูละสิเด็กคุณหนูละสิ
ต้องเอาเพื่อเอาไว้ก็หารับนี่วะ
อันนี้ก็เอามาไว้ที่ไหน
อันนี้หาละ
เอามาใส่กระเจ
ดูนี่แต่มันมาน้ำเอียงมาตัวนี้
นี่น้ำก๋วยเตี๋ยวเอาไป
ย่างน้ำนะพี่น้องเฮาต้องได้ย่างน้ำพอดีเพียงเอว มาแล่นแข่งกันดิบ
บ่ เห็นว่าตายกับตาย
มาแต่ ดี ไปหาหน่อไม้หาเห็ดมื้อนี้
สบายดีกลางน้ำพี่น้องเอ้ย
ตามเสด็จสิฮะสีสบายดีของไหนยังของโถ ลูกจะได้ลูกประวังมาแล้วกู ไม่เหนื่อยได้ห่างน้ำนี่ ลุยน้ำลุยน้ำมามามาเลย
อุ้ย บ่ อุ้ยเสียงพอจ้ะ พี่น้องตอนนี้เฮากับหอดป่าเลยเนาะ กำลังเคลียร์หาเห็ดสตีบคุดเอาพี่น้อง
บ่มีพี่น้องเอ้ย
ก็จะไปพอเฮ็ดปัว
พี่น้อง
มันสิบ่มีดีบ่พี่น้องมันเข้ามาหาคือไดผู้ละกระตากระตามาคอยมากกับสาวตีเพื่อบ่มีขุดจนผัว ซ้ำสิทมเสาแหละ
หาเจอกับบ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
คน เห็นเดี๋ยวพี่น้อง
นี่นี่สองดอกนี่
สองดอกพี่น้องเอ้ยพอเดี๋ยวเอาไปเตี้ยวแล้วพอ
อืม นี่
เขาก็พอเลยพี่น้องดอกหนึ่งทีเดียว
พอเฮ้ย
อี มันมา
พี่น้องเห็นอีกแล้วผู้ ดอกชะดุตูมันพี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ชาติบ
น้องพอแล้วเด้อบาดนี่ พอสิพอก็สิม่วนอยู่แล้วคันมาพอที่มันสิบ่ม่วน
โอ้ยพอดอกพี่น้องห้อยเขาเจ้าหาเห็ดเนาะจนเป็นจนกุกอันนี้สิคน เป็นเอือเตือดเด้อผู้ เตียบได้จักดอกเลย
บ่ได้พอดอก
สิไปใช้หนีมาเคลียร์ห้อยเก่าเขาเจ้านี่
เคลียร์นี่แหละเคลียร์ไปเลย พุดเอาเนาะว่ามันคน
เขาจะ มามากมาตอนเขากินอิ่มเบิดเลยเนาะพี่น้อง พี่น้องเห็นอีกแล้วพี่น้อง
ก็ขวด
เอ๊ะสี่ดอก
ทีดอก
เอาของเจ้าดอกหนึ่ง
บ่
เอาไปแล้ว ของอีตีบ
ว่ามึงบะสร้างภาพ
พี่น้อง เขาเบิกของปะเตียว
เอาไปเบิ่ง
ไหลน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่าเขามาหาเขาจะมาหาคู่มือเนาะ
มันแห้งหลายบ่มี
แกอะไรบ่
น้อยหนึ่ง ทางยังค่ะ มายังหอดพี่ มันจะพ้นบ่ตกในพี่น้องแล้วก็เขาเจ้าก็มาหาหลายขุดจนมันขนมันยังเนาะ
ไม่จึงเลยก็บ่ได้เพิ่นเอาไว้
นี่เขาก็ได้ซ้ำนี้ก็พอดีเลยพี่น้องเขาจะเอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ พอดีซ้ำแกงใส่หน่อไม้
ไม่สูงกี่โมง
<laughs> กูกลมหลายกลมขวัดนะ
ก็บอกมาให้พอจะกี่โมงย้อย
<laughs> ป่านนั้นยังบ่เห็น เบิ่งที่พี่น้องหน่อไม้ก็แห้งเคืองเขิงอยู่พ้นบ่ตกเนาะ ปีนี้พ้นตกแรงอีดีพ้นตกแรง <laughs> พ้นตกหลาพี่น้อง สะอาดอะไรเฮ็ดพอสองสามดอก หมานแห้ง เอาหน่อไม้ต่อเนาะพี่น้อง จะสิเอาไหลดูบ่ ไหลบ่ติ
ปะจัก ปลาไม่ชื่อปะจักไอ้กกมันอยู่พี่ เนาะ
อืม
มันอดีอ่ะเอ้ยแต่ปลามันนั่น เอะ เอะ
หาเฮ็ดบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเอาหน่อไม้ต่อซะ
ทำไมก็มาเกิดยากเกิดดีแต่เนาะ นี่มีดว่ะ
หืมบ่ได้เอามาเด้อ
โอ้ได้สนัง ไม่เอาละอี
เอาบ่ได้ก็บ่เอานะ
ไม่ขาดจะได้ในซับนี่ ไม่เกิดยากแท้
เสียมมึงหักเลยติ
ขาดขาด
ซับหน่อไม้เนาะพี่น้องหาเฮ็ดบ่ได้ก็ได้เอาหน่อไม้ไปแกงซะ
อ่ะช่องรอพี่น้อง ประมาณตอนไหนเนาะว้ายผมอาไว้
นี่
เอาเว้ย
นี่ เฮ็ดพอเฮาก็ได้ อยู่กับปะแต้วผู้นี้เนาะพี่น้อง เบิดเท่านี้เฮ็ดพอ โอ้ นี่ก็หน่อไม้ อะอีหยังบะผักกาดบ่วงบ่ติ การจองเนาะพี่น้อง <laughs> การบ่วงบ่ได้ปะ เขากินไรแต่ปะ
อ้าพักแหวนอ่ะอู้
นี่ดิ
พักแหวนหย่อนแห่งนาย ฮันเห็น
เก็บใส่
แยกกันไปใกล้ก่อน
ไปไปไปเอาปะ อันเดพี่น้องเขาแบ่ง พักอันนี้อื้ออื้ออื้ออุ้ย พักอันนี้ซาอาบ่เคยกินจักเทื่อได้พี่น้องมันแซ่บอยู่ว่ารสชาติเป็นจังได
พ่อไปหลวกกินกับอะไร
ไผเคยกินแหน่พี่น้อง
กินก็กับปุ่นซ่าซ่ากับปุ่นอ่ะ
เนาะ
คนไทยเขากินมาเลย
ซาอาบ่เคยกินเคยเห็นแต่ในคลิปเขาเจ้าก็เลยสิเอาลองไปกินเบิ่ง สิแซ่บอยู่บ่
โอ๊ย แม่นยัง
เอามาเอามา อึกกระถึกอยู่กับ
อื
สติไปได้สิไปเอาผักแบนเนาะพี่น้องมากินกับแจงเนาะมา
ม ผักเวนจ้า
อู้ตีภายในยอดบ่วงตัวนั้นสัตว์งามตีบ ยอดการบ่วงตัวนั้นเอาเสียมต่อยเอาเนี่ยนะ
อ๋อ เอาเองเลยไปค่ะ มักแม่ที่สุดคือผักแบน งามเว้ย มันจะมาหยอดหมดอันนี้หยอดหมดใหญ่
สตีบเก็บผักแบนพี่น้อง
บ่ได้ได้ฉันดอกแถวนี้ยอดมาได้สัน
นี่ยังแต่ใบมันตีบเว้ย พี่น้องสะอาเห็นหน่อไม้ได้งามงาม หน่อพี่ใหญ่มีสองหน่อเนาะดู หน่อนั้นเนี่ย เฮาสิซับกัน เฮาสิซับหน่อไม้ก่อนเนาะพี่น้องเปิดมันนะ เห็นอีกแล้วเนาะพี่น้อง
แม่เอิ้นเลย
ซับซอยกัน หาหน่อไม้ดีกว่าพี่น้องเอ้ยหาเห็ดกับอะไรบ่ดีเขาเขาจะเอาบ่ดะ เขาจะมาหาคู่มือ
แม่เราไปหอดไปแล้วเนาะ คิดว่าเรายังอยู่ที่นี่อยู่ เจ้าว่าเอิญยาน
ก็เล่าแต่ว่า แต่ว่าไผซะ อันเดียวบ่
พี่น้องเอ้ย หาเห็ดพอไหวไปหาหน่อไม้อะมาแกง
แม่
ได้ซ้ำนี่ พอแกงเพชรเนาะ
เอาบ่เลยตั้งใจหาหรอกพี่น้องเห็นแล้วเราก็จังซับเอาเนาะ
ตะตูดตะเต่า ตะตูดตะเต่าไว้ตั้งแก่ที่ผู้เหินเบิด
หน่อไม้ก็ <laughs> เอาแบบว่าบ่ได้ตั้งใจมาหาหน่อไม้นะเฮาตั้งใจมาหาเห็ด
ตัวนี้นอเด้อะ
ตั้งใจมาหาเห็ดโดยเฉพาะแต่ว่าบ่มีเห็ดเขาก็เลยเปลี่ยนแผนพี่น้องเอ้ยเอาหน่อไม้ซะมาแกง พี่จะตีบตูตัวนี้
อีเมลเราไปหาหน่อไม้วะจ๊ะ
พี่น้องเขาสิเอาเห็ดเพาะใส่น้ำกันเนาะแล้วไปเอาแกงหน่อไม้ซะว่าสิได้กินแกงเห็ดเพาะ
พออีเมลตัวนี้ สี่หาดอก ก็ได้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ
เห็ดเพาะสี่ สี่หาดอกโอ้สติจะว่าเขาได้น้อยบ่โอ้ โอ้
ไปพี่น้องห้าสิ มั่วอ่ะรอเอามั่ววันนี้
นี่เด้พี่น้องเฮาก็ไล่ไล่เติบเนาะ
แกงใส่หน่อไม้
วู้ ก็ไล่เติบแต่ว่านี่
แกงสุ่มกันเนาะ แม่เราหา
เบิ่งตีบ
โอ้ยเหยียบตีนกูมาตัวนี้
จุดๆมือสั่น
ก็ได้กำหนึ่ง
ยังอยู่ในกระตาอาตีบ
เฮ้ยเมล
ตีบ มันได้ช่วยจะไปลงเฮ็ดถึงกันเลย
สัตว์ช่วย ให้เพิ่งกูใส่
ไปดูพี่นางคะ
เอาเออ
อู้ยพี่น้อง
นี่เด้นี่เด้เอาขึ้นดีๆเจ๊บ้าก็ได้
จะโบเห็นแหละโบ เบิ่งค่ะ
เอาขึ้นให้มันใส่ใส่กันนี่ก็ได้ถ่ายมันก็จะงาม
โอ้ ยพี่น้อง
เออนี่มาถ่ายกันนะเฮ้ย
ที่นี่นะพี่น้องญาติกันเนาะ
ญาติกันเกือบตีกัน
จะบ้งข้าวพี่น้องเบิดแล้วฮะเอาแต่วัน
จะไปลงข้าว เห็นแต่พอจุ่ม
เหี้ยมัน
<laughs> ยาว่านั่งเต็งไว้
ข่อยนั่งติงค่ะข่อยจังติง
มันมาหามันแน่นอนกูกูเบาเดี๋ยวเฮ็ดพอก็ได้เบาอีพูด
อืม ตัวอายุให้บาทนี้
อ่าเห็นจุดหนึ่งตัวอยู่บนตัวจะได้มันเห็นเธอ
เออน้ำหยามได้น้ำเห็น
เออเออ
เออ
เสียหนึ่ง
ก็เตืองตาสิกูผูก็จะเตรียมให้ผู้เล่น ได้เอา
คือบ่เล่นคือหมีห้าไข่อีหยังอันนี้
จะใครมันเละ
พี่น้อง
บ่แม่น
มะหนาแม่น
ไข่กระป๋อมบ่ เอ๊ะแต่ไอ้มีเนี่ยแล้วก็บ่เล่นซ้ำ
คือมีเดี๋ยวคือบ่แล่นเขาไปสิเอาคอนเทนต์ค่ะค่ะ
เอามันก็เห็นที่ก็แรก
อืมเห็นกัน
ไปพี่น้องเขาจะพากันกลับเมื่อยแล้วมันบ่ได้บ่ได้
เมื่อยแล้วเด้อพี่
หลายทุกอย่างอี
เนาะ
น้อง
ดีพี่น้องเอ้ยหลายเส้นแกงหน่อไม้
ไปเลย อ้า
เออบอกเรื่องไม่แต่แบ่ง
เบาเรื่องมาหม้อแมงไรสมีได้มือนั้น
เพราะว่าแม่มาซุกกับมาผู้เดียว
บ่เมื่อบ่ หวยไรจะได้ทำอะไรขึ้นดง
บ่ได้ไปหา
ไปบ่แปรหรอกอยากไปอยากก็ไปผู้เดียวเขาว่า
จะบอกบ่ได้
เคยมานนะพี่น้อง ไม่ทำเองก็เคยมานพี่น้อง
ขนาดคนเคยได้ยังบ่ได้เนาะ
สบายดีเด้อพี่น้อง เปิดกระเติกกระเติดน้ำเห็ดน้องนั่งบ่ได้
นี่เด้ สิได้หน่อไม้สิไปแกงใส่กัน
มาหาหน่อไม้ไปแกงมันบ่ได้นำอ่ะ
ขอยิ่งซีมือ
แกงใส่เห็ด
นี่ ตอนกลับเนาะอย่างหนะมาคือเก่า อ้าวอ้าวอย่าแค้นเหือหลงกลางทางเด้ อ๋อกลัวบ้านเฮาแม่นตัวนี่ บอกปอเด้อฮะ เออหมู่ทะปอมาหาทะปอ ไอ้จุนี่ จุนี่เลย อืม
เร็วเขาว่า
<laughs> ยังน้ำอ่ะ จะปวด อ้าวหัวปิว ปากตีนผู้ไก่วะ กดดังเขาป่าเป็นสิบเป็นสาวมือนี่ เฮ็ดกันจนออกมาทัน ไหลซ้ำนี้เนาะพ่อแกง
แม่นแต่กันหน่อไม้แน่
ว้ามืดมากเลยนะ
ผลงานของสาวตีบกับสาวอากับแม่มีแต่ปะเตวหลายๆลายกว่าหมู่
<laughs> เขาบอกคอยหาหาแต่นะ
คลิปนี้เฮาสิไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามา
บอกกันคลิปแกงเนาะพี่น้องเฮาสิแกงหน่อไม้
ติดตามรับชม พอการคลิปเฮากินแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง
แม่น ไปพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
พบกันใหม่คลิปหน้า